โอ้เอ็นดริกครับพักผ่อนหย่อนใจหน่อยนะครับน้องก็ควงเมียไปขี่อูฐเที่ยวโมร็อกโกนะครับโอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะเอ็นดริกนะ เอ็นดริกครับกองหน้าตัวสำรองของเรอัลมาดริดครับใช้เวลาว่างจากการพักผ่อนไปฟื้นฟูจิตใจหน่อยนะครับด้วยการควงภรรยาคนสวยครับไปเที่ยวทะเลทรายที่โมร็อกโกนะครับ นี่ก็ไปนั่งเป็นอาราดินนะไปนั่งกินของกินข้าวนะครับ ที่โมร็อกโกนะครับนี่ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่ iPhone 17 Pro Max หน่อยนะครับ ของมันต้องมีนะเอ็นดริกบอกนะครับนี่ ก็นั่งนี่ไถๆนะถ่ายรูปปุ๊บ17 Pro Max สีขาวสีสวยเลยนะครับสี silver เนาะ มันก็ต้องมีนะของมันต้องได้นะครับ ศูนย์หน้าวัย 19 ปีอย่างเอ็นดริกนะครับยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามสักนาทีเลยในฤดูกาลใหม่นี้ภายใต้การคุมทีมของชาบี อลอนโซและแน่นอนว่านั่นเป็นเหตุผลทำให้เขาเนี่ยไม่ติดทีมชาติบราซิลช่วงพักเบรกครั้งล่าสุดด้วยนะครับ หมดสิทธิ์คำสร้อยเลย ก็เลยทำให้เอ็นดริกครับมีเวลาว่างนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปเล่นทีมชาติเนาะ ก็ไปพักผ่อนหย่อนใจครับก็เลือกที่จะพากาเบลลี่มิรันดานะเมียรักวัย 24 ปีเนี่ยไปท่องเที่ยวในแอฟริกาเหนือนะครับพาเมียไปเที่ยวดีกว่าไหนๆก็ว่างพอดีนะครับ ก็มีภาพที่ทั้งสองคนเนี่ยนั่งฉีกยิ้มท่ามกลางแสงเทียนในเต็นท์หลังหนึ่งนะก็ภาพเมื่อกี้แหละนะครับ นอกจากนั้นทั้งคู่ยังทำภารกิจทำกิจกรรมขี่อูฐเที่ยวทะเลทรายด้วยนะครับ ก็ขี่อูฐกันไปยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ ก็ถือว่า เติมเต็มความรักนะครับ ครั้งสุดท้ายที่ดาวยิงไซบ้าอย่างเอ็นดริกลงสนามให้เรอัลมาดริดก็คือวันที่ 18 พฤษภาคมนะ ก่อนได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมชนะเซบีย่า 2-0 ทำให้เขาพลาดลงเล่นในคลับเวิลด์คัพที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ถือว่าไปพักผ่อนหย่อนใจก็เอาข่าวน้องเขามาฝากนะครับ สำหรับน้องเอ็นดริกนะตอนนี้ก็รอดูว่าการกลับมาของเขาจะ ได้ลงสนามกับทางมาดริด วันไหนนะจะได้รับโอกาสจากคุณชายชาบิโรโซตอนไหน ถ้าไม่ได้เนี่ยสอแววที่ต้องมองหาสโมสรใหม่ ในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นรูป เมียเซลฟี่หน่อยอันนี้ไปขี่อูฐนะครับที่แอฟริกาเหนือนะครับนี่ฮะ นะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยอยู่ที่ทะเลทรายนะครับนี่ ก็ขอถ่ายรูปสวยๆนะฮะเอ็นดริกก็จัดให้เลยไม่อย่าไปหยองนะฮะอย่าไปหยองบรูโน่ ฟ ร์นันเดสครับยืนยันว่าโปรตุเกสฝอยทองยังมองบวกที่จะตีตั๋วเข้ารอบบอลโลกครั้งสุดท้ายนะครับบรูโน่ ฟ ร์นันเดสครับยืนยันว่าทีมชาติโปรตุเกสฝอยทองเนี่ยยังคงมองบวกนะ กับโอกาสการเข้ารอบฟุตบอลโลกนะถึงแม้ทำแต้มหล่นจากเกมเสมอฮังการีเมื่อคืนนะครับสุดมันเลยล่ะ โปรตุเกสมีโอกาสที่จะตีตั๋วผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายหลังขึ้นนำฮังการี 2-1 แต่สุดท้ายก็มาโดนไล่เจ้าได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็เจ็บช้ำระกำใจเนาะ พวกเขาเนี่ยมีประตูได้เสียบวก7ซึ่งมากกว่าฮังการีที่มีเพียงแค่บวก1ทำให้ผลเสมอในเกมไปเยือนไอซ์แลนด์แล้วก็จะ เพียงพอต่อการเข้ารอบนะแถมนัดสุดท้ายพวกเขายังเล่นเกมในบ้านด้วยพบกับอาร์เมเนียนะฮะ โรเบโต เมนเดส late game ครับกุนซือของโปรตุเกสยอมรับว่าผิดหวังนะ ที่ไม่ได้ตีตั๋วไปเล่นบอลโลกต่อหน้าแฟนบอลอย่างไรก็ตามเนี่ยบรูโน่ ฟร์นันเดสยืนยันว่าทีมเนี่ยยังคงมองบวกกับโอกาสของพวกเขานะครับบรูโน่ก็บอกว่า ทุกๆเกมคือเป็นประสบการณ์เรียนรู้เพื่อนัดถัดไปเราเล่นเจอกับทีมที่ถอยไปยืนเกมรับกันต่ำมากๆนะเจอกับไอซ์แลนด์เป็นเรื่องยากมากที่จะหาพื้นที่เพื่อโอกาสทำประตูแต่เรายังชนะได้และเราต้องทำแบบนั้นอีกครั้ง เรายังเป็นตัวเต็งนะเรายังเป็นผู้ท้าชิงเหมือนทุกทีมเป้าหมายของเราก็คือการผ่านเข้ารอบแต่เกมนี้ไม่ได้กระทบต่อความคิดของเราหรือความคิดเห็นที่เรามีต่อตัวเราเอง เราตระหนักถึงคุณภาพของเราดีเกมนี้ไม่ได้ทำให้สิ่งเหล่านั้นสะเทือนเลย ผลงานล่าสุดทำให้แบ่งฝ่ายเป็นกังวลครับบางฝ่ายขอไปเป็นกังวล เพราะเสียประตูให้กับฮังการีไปแล้ว4ลูกจากการพบกัน2นัดแม้พวกเขาจะตุนประตูได้เสียไว้เยอะก็ตามนะครับบรูโน่ก็บอกต่อบอกว่า เราเหลือเกมให้ลงเล่นอีก2นัดหนึ่งในนั้นก็คือการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลเราเองมันไม่ใช่เรื่องของการเสียความมั่นใจหรอกมันคือความเจ็บปวดเป้าหมายของเราก็คือผ่านเข้ารอบต่อไปต่อหน้าแฟนบอลของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการมีเกมสำคัญ2นัดในเดือนพฤศจิกายนเป็นสิ่งที่ดีกว่านะเพราะต้องเตรียมตัวเพื่อบอลโลก ไม่ใช่สถานการณ์ที่ไม่ดีต่อนักเตะเลยเราจะยังคงเป็นทีมที่ทุ่มเทเพื่อเล่นให้ดีต่อไป ในตอนนี้เราเก็บแต้มเพิ่มมา4นัดและตอนนี้เราต้องเตรียมตัวสำหรับเกมเดือนหน้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดใจของบรูโน่ ฟร์นันเดสนะมองบวก ในเรื่องของการผ่านเข้ารอบนะครับ ไปดูข่าวสารของจานดูกันหน่อยครับโอ้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะสำหรับจานดู มีรายงานบอกว่าโคโมสนใจเซิร์กเซ่นะจริงจังเลยแหละพร้อมท้าชิงกับโรม่านะครับ ข่าวสารของจานดูมีมาอัปเดตครับบอกว่าโคโมพร้อมท้าทายโรม่าในการชิงตัวโจชัวเซิร์กเซ่กองหน้าชาวดัตช์ที่ต้องการย้ายออกจากแมนยูตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ รายงานจากกาเซสตาเดโลสปอร์ตครับสื่ออิตาลีก็บอกว่าตอนนี้โคโมกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรเซเรียอาที่ต้องการคว้าตัวจานดูมาเสริมแดนหน้าในช่วงตลาดซื้อขายมกราคม ก่อนหน้านี้โรม่าก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าอยากได้จานดูเหมือนกันนะครับ เซิร์กเซ่เนี่ยรู้ดีว่าอนาคตกับแมนยูเนี่ยมันกำลังเผชิญกับความเสี่ยง และส่งผลต่อทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยมีโอกาสสูงที่จะไม่ได้ไปลุยฟุตบอลโลก 2026 หากสถานการณ์ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ โรม่าเนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบเพราะได้ลงเล่นฟุตบอลยุโรปในถ้วยใบกลางก็คือยูโรปาลีกและกำลังท้าทายหัวตารางเซเรียอาอยู่ในเวลานี้แต่โคโมก็จะใช้ความได้เปรียบในเรื่องการเงินที่มีความแข็งแกร่งและมั่นคงมากกว่า ในช่วงต้นฤดูกาลนี้ครับจานดูเนี่ยมีบทบาทน้อยมากๆในทีมของอโมริมนะครับ ลงเล่นไปเพียง4เกมเป็นตัวสำรองทั้งหมดในพรีเมียร์ลีก3เกมคาราบาวคัพ1เกมทำให้จานดูนะครับต้องการย้ายกลับไปเล่นในเซเรียอาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ข่าวสารของเคนานยินดิชนะครับเชลซีเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตหวังดึงดูดเคนานยินดิชในอนาคตนะครับ มีรายงานจากตุ๊โตสปอร์ตสื่ออิตาลีแดนรองเท้าบูทครับบอกว่า เชลซีเนี่ย หวังใช้ตัวเลขค่าเหนื่อยดึงดูดใจเคนานยิลดิชกองหน้าทีมชาติตุรกีที่ตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางยูเวนตุสเนี่ยกำลังอยู่ชะงัก ยินดิชกลายเป็นเป้าหมายของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับหนึ่งในนั้นคือสิงห์บลูเนาะที่แสดงความสนใจกองหน้าวัย 20 ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาขณะที่ยูเวนตุสต้องการต่อสัญญาใหม่เพื่อรับประกันความมั่นคงในอนาคต รายงานบอกว่าเชลซียังคงมุ่งมั่นพยายามคว้าตัวเคนานยินดิชให้ได้อีกครั้งครับโดยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอที่มีค่าเหนื่อยสูงถึง 10 ล้านยูโรต่อปีเพื่อดึงดูดให้กองหน้ารายนี้มาร่วมทีมนะครับ ปัจจุบันเคนานยินดิชเนี่ยมีสัญญาอยู่กับยูเว่นะถึงปี 2029 รับค่าเหนื่อยเพียงแค่ 1.5 ล้านยูโรต่อปีดังนั้นนะครับยูเวนตุสจึงต้องการเปลี่ยนสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองหน้าวัย 20 ปีรายนี้เพื่อให้ได้รับค่าเหนื่อยที่มันสมน้ำสมเนื้อกับฟอร์มหน่อยแต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับ ยูเวนตุสเนี่ยเชื่อมั่นว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางเคนานยินดิชได้แต่ความสนใจจากหลายทีมใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็บาร์ซ่ามันก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับดาวรุ่งหมายเลข10ย้ำชัดเจนหลายครั้งแล้วว่ามองเห็นอนาคตตัวเองสวมชุดยูเวนตุสต่อไปหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยการเป็นตัวหลักของอิกอร์ ตูดอร์ ทำไปแล้วนะครับ2ประตูกับ4แอสซิสต์จาก8เกมรวมทุกรายการนะครับ โอ้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะสำหรับอนาคตในระยะยาวของเคนานยินดิชนะครับก็รอดูครับเชลซีพร้อมจะดึงดูดนักเตะรายนี้ด้วยการเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตล่อใจ ให้มาร่วมทีมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ รอดูในระยะยาวได้เลยนะว่าสุดท้ายแล้ว อยู่ยูเว่ต่อหรือว่ามองถึงการย้ายทีมครับ